สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราอยู่กันที่ร้านครัวปลาเถื่อนครับ ร้านอาหารลับๆริมแม่น้ำบางปะกง แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ลับแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านประจำของเราเลยเวลามาแปดริ้วฉะเชิงเทราเนี่ยต้องมาร้านนี้นะครับ ที่เด็ดของที่นี่เลยคือมีปลาสดๆเป็นๆจากชาวบ้านชาวประมงในพื้นที่ แล้วก็มีปลากระพงยักษ์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปลาขายดี และสร้างชื่อให้กับครัวปลาเถื่อนนะครับ
ปลาจากที่ร้านครัวปลาเถื่อนนี้เราได้มาจากไหนคะคุณโจ
ก็มาสองแหล่งครับมีจากเกษตรกรกับชาวประมงจากเกษตรกรก็เกษตรกรที่เพาะเลี้ยงจากฉะเชิงเทราบ้างบางส่วนแล้วก็สมุทรสงครามแล้วก็จากชาวประมงก็เฉพาะในจังหวัดฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรามีปลาอะไรบ้างนะคะที่มีแบบตลอดประจำเลย
ปลากระพงเป็นร้านเราเป็นร้านแรกๆที่เอากระพงยักษ์มาออกเมนูให้มันหลากหลายมีท้องกระพงยักษ์อะไรพวกนี้ที่เป็นของขึ้นชื่อ
ของขึ้นชื่อปลาบู่นี้เราได้มาจากไหนอะคะ
ปลาบูจากเกษตรกรและจากธรรมชาติมีทั้งสองแหล่งเกษตรกรเนี่ยจะเป็นปลาที่อยู่ตามบ่อธรรมชาติไม่ได้ให้อาหารเพราะปลาบูตอนนี้ยังเพาะเลี้ยงไม่ได้
อ่า อืม อ่า
กับปลาบูที่มาจากแหล่งแม่น้ำบางปะกงช่วงน้ำจืด
อ๋อปลาหมอนี่มาจากไหนคะ
ปลาหมอเป็นปลาหมอเพาะเลี้ยงสายพันธุ์ชุมพร
เพาะเลี้ยงอยู่ที่นี่แต่เป็นสายพันธุ์ที่ชุมพรแล้วก็มีปลาเผาะ
ครับ ปลาเพาะปลาคังทั้งหมดของร้านนี่ก็ยี่สิบกว่าชนิดปลาทะเลก็มีเช่นปลาโฉมงามปลาช่อนทะเลแล้วแต่ว่านักตกปลาถ้าได้เขาก็จะเอามาส่งสดๆจากทะเลปลาดุกทะเลก็จะเป็นฤดูกาล
ตามฤดูกาล
มีเยอะมีน้อยครับ
ที่นี่เรามีกุ้งกี่อย่างคะ
กุ้งมีกุ้งฝอยก็ทำกุ้งฝอยลอยแพนะครับกุ้งก้ามกรามจากเกษตรกรมีกุ้งก้ามกรามแหล่งจากแม่น้ำเราเรียกกันกุ้งแม่น้ำจะแยกคนละบ่อกันกุ้งเลี้ยงกับกุ้งธรรมชาติอันนี้จะเป็นโซนน้ำเค็มจะเป็นกุ้งกุลาทำกุลาซาซิมิใช้กุ้งเป็นทำและบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเค็มที่ขังปลากระพงกับปลาเก๋ามุก
ค่ะ
ร้านครัวปลาเถื่อนเนี่ยมากี่ครั้งเขาก็จะพัฒนาขึ้นทุกครั้งจากร้านเล็กๆมีไม่กี่ซุ้มไม่กี่โต๊ะนะครับตอนนี้เขาขยับขยายทำครัวใหม่ทำโซนที่นั่งห้องแอร์นะครับแล้วก็กำลังพัฒนาอีกหลายๆจุดแต่คอนเซปต์เรื่องอาหารก็ยังคงเดิมคือเน้นวัตถุดิบที่สดๆเป็นๆจากชุมชนนะครับใครมาแล้วเจอปลาเจอกุ้งไม่สดนะครับที่ร้านรับเคลมให้ทันทีทันใดเลยมาถึงปุ๊บถ้ามานั่งที่โต๊ะนะครับน้องๆก็จะมาเสิร์ฟข้าวเกรียบปลากันก่อนเลยนะครับ
อันนี้คือข้าวเกรียบนะคะเขามาเสิร์ฟให้ก่อนเลยระหว่างรออาหารก็กินไป
ส่วนเมนูของเราวันนี้ก็จะเน้นของชอบทุกอย่างเลยครับ กุ้งฝอยลอยแพต้องมีครับ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ให้ดูทุกครั้งว่าวิธีทำเนี่ยเขาไม่มีอะไรมาก แต่ทำไมต้องมากินที่นี่ เขาจะใช้กุ้งฝอยผสมแป้งผสมน้ำนะครับ จะผสมใหม่ทุกครั้งไม่ทำทิ้งไว้ แล้วก็ทอดในน้ำมันต้องเป็นน้ำมันใหม่นะครับ แล้วก็ใช้เวลาทอดค่อนข้างนาน กว่าจะเป็นแผ่นกลมสวยขนาดนี้ยากมากครับ ความกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อมน้ำมัน มากับน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มหวานนะครับ
อืม มันจะรสชาติเค็มๆนิดนึงแต่คือมันมีความกรอบกินเพลินกลิ่นของกุ้งอะชัดเจนโดยที่แป้งอะมันไม่ได้ไปกลบกลิ่นกุ้งเขาใส่แป้งไปนิดเดียวเพื่อพยุงให้กุ้งมันอยู่แค่นั้นเองจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะ ไหนอะ ทำเป็นน้ำจิ้มไก่อะ อ่ะ นี่ไง หาไม่เจอโทษโทษโทษแล้วเขาก็จะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มสองแบบนะคะจะมีน้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด บาบ อืม อืมอร่อย
เมนูต่อมาอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเป็นเนื้อแดดเดียวจากแดกดึกแดดเดียวของเราเองครับมาที่ร้านครัวปลาเถื่อนแล้วเรียบร้อยมาถึงก็อย่าลืมสั่งไปลองชิมกันเลยนะครับเป็นเนื้อส่วนหางตะเข้นะครับมันจะติดมันรสชาติเค็มนัวๆไม่หวานนะครับสายเนื้อต้องห้ามพลาดเลย
อืม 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 จะบ้า อร่อยมาก หอมมันเนื้อแล้วก็รสชาติมันจะเค็มๆนัวๆอืม
แล้วก็มีหมูหลบแดดหรือว่าหมูแดดเดียวเนี่ยแหละครับอันนี้อร่อยนะครับกินง่ายรสชาติมีเค็มหวานแต่ว่าจะไม่ได้ใส่พวกเครื่องเทศผงหมักผงนุ่มอะไรเลยทั้งหมูทั้งเนื้อเราจะเน้นรสชาติธรรมชาติที่คุ้นเคยนะครับเด็กๆก็ทานได้จานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันทั้งหมูและเนื้อนะครับ
นี่นะคะ product ของเราแดกดึกแดดเดียวมีทั้งหมูแล้วก็เนื้อใครมาครัวปลาเถื่อนสามารถสั่งมาชิมได้เลยนะคะ
ต่อมาเป็นปลาช่อนแป๊ะซะตัวนี้เก้าขีดนะครับราคาสามร้อยหกสิบบาทก็แน่นอนว่าต้องใช้ปลาเป็นเอาไปทอดจนเหลืองกรอบเลยนะครับแล้วก็ราดน้ำแกงส้มที่ทำออกมาได้รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มรสจัดสไตล์แกงส้มแป๊ะซะที่เราชอบครับมีผักกระเฉดมีผักกาดขาวอุ่นร้อนๆอยู่ตลอดเวลาในนี้นะครับ
อืม แกงส้มที่นี่ข้นมากมีความเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดแล้วก็แกงน้ำแกงส้มมันนัวแบบนัวมากอร่อยค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นท้องกระพงยักษ์ผัดพริกสดสองร้อยแปดสิบบาทอันนี้ก็จะใช้แค่ส่วนท้องกระพงยักษ์ที่เขาจะมีความนุ่มมีมันแทรกนะครับลวกจิ้มก็ได้หรือว่าจะผัดพริกสดแบบนี้ก็เด็ดมากเลยจะไม่ใช่ผัดกะเพรานะครับผัดพริกสดคือจะเน้นพริกเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งพริกขี้หนูและพริกจินดาผสมกันนะครับความเผ็ดก็จะจัดจ้านนะครับรสชาติถึงใจเนื้อปลานุ่มแน่นไม่มีความคาวเลย
อืม มันจะออกหวานเค็มมีความเผ็ดแล้วก็มีความหอมพริกส่วนปลาไม่มีกลิ่นคาวเลย
แล้วก็มาถึงไฮไลท์เลยครับนี่คือปลาบู่นึ่งซีอิ๊วตัวนี้แปดขีดนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทขายตามน้ำหนักนะครับร้านนี้แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยก็มีชื่อเสียงมาจากปลาบู่นึ่งซีอิ๊วนี่แหละครับคนมากินแล้วก็ไปรีวิวกันปากต่อปากปลาบู่ใช้สดๆเป็นๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าปลาเป็นหมดก็คือไม่มีไม่ขายครับปลาบู่สดๆเนี่ยเขาจะนึ่งด้วยไฟแรงๆเลยน้ำเดือดจัดๆเวลานึ่งออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อปลามันจะแตกๆแบบนี้แบบนี้คือถูกต้องนะครับเสร็จแล้วก็ทำน้ำซีอิ๊วราดลงไปน้ำซีอิ๊วรสชาติก็จะไม่ได้แย่งซีนปลาบู่รสชาติจะอ่อนๆมีเค็มๆหวานๆนะครับแต่จะเน้นความหวานความอร่อยจากเนื้อปลาพอได้ชิมแล้วเนี่ยก็ยกให้เป็นเมนูที่หนึ่งในใจวันนี้เลยนะครับ
อื้อหือเนื้อหมูมันดีมาก เนื้อมันจะฟูๆแล้วมันกินง่ายแล้วมันแบบมันฟูมันอร่อยมันไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่นิดเดียวปลาบู่มันเป็นปลาที่ใช้ชีวิตแบบ slow life อะค่ะว่ายน้ำไม่เยอะ เนื้อเขาก็เลยจะนุ่มไม่เหนียวไม่แข็ง แล้วน้ำซีอิ๊วเขาก็ทำมาแบบหวานๆเค็มๆอื้อหือ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาไปที่ร้านเนี่ยคุณโจ้ปลาเถื่อนจะแนะนำตลอดก็คือกุ้งกุลานะครับเอามาทำซาซิมิเนื้อสัมผัสเนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดยอดครับเนื้อเขาจะหวานหนึบเด้งเป็นกุ้งตัวใหญ่ feel จะคล้ายๆกุ้งลายเสือเนื้อเขาจะใกล้เคียงกันนะครับแต่เอามาทำเป็นซาซิมิแบบนี้บอกเลยว่าต้องลองเลยครับหัวก็จะไปเผาให้มันหอมๆนะครับแล้วก็มีหม้อไฟมาให้คือจะกินแบบซาซิมิก็ได้หรือว่าจะทำเป็นต้มยำกุ้งน้ำใสก็ได้นะครับน้ำต้มยำเขาจะใส่แค่ใบกะเพราแล้วก็เปรี้ยวแซ่บมากๆเนื้อกุ้งไม่ต้องต้มนานแค่นำไปสะดุ้งสะดุ้งก็เพียงพอแล้วนะครับกุ้งกุลาซาซิมิราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท
อื้อหือ เนื้อกุ้งมันหวานมันดีมาก กุ้งมันสดแล้วมันเด้งเขาใช้กุ้งมันเป็นจากในบ่อมาทำ
มีปลาหมอย่างเกลือนะครับปลาหมอตัวใหญ่แบบนี้โลละสี่ร้อยบาทพอกเกลือแล้วก็นำไปย่างเตาถ่านเน้นความสดรสหวานจากธรรมชาติเนื้อปลาหมอหลายคนไม่ชอบกินเพราะว่าก้างมันเยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นปลาหมอตัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวก้างเลยครับไม่มีก้างเล็กก้างน้อยมากวนใจเอาก้างกลางออกเอาครีบมันออกนะครับเปิดหนังออกก็จะเห็นเนื้อขาวๆข้างในแบบนี้นะครับความเค็มจะไม่ได้ซึมผ่านหนังไปถึงเนื้อเลยเนื้อเขาจะหวานมีรสชาติที่ดีในตัวอยู่แล้วนะครับ
อืม ปลาหมอไม่คาวเลยอร่อยแซ่บมาก
ทอดมันปลากรายก็มีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทชิ้นใหญ่โตอลังการมากแล้วก็อันนี้เป็นต้มส้มปลากระพงสองร้อยแปดสิบอันนี้ชอบครับใครชอบกินต้มส้มเนี่ยเป็นของโบราณนะครับวัยรุ่นจะไม่ค่อยรู้จักแล้วแนะนำเลยนะครับเป็นต้มปลาใส่ขิงปรุงรสเปรี้ยวๆหวานๆหอมขิงหอมสมุนไพรครับต้มได้ทั้งปลากระบอกแล้วก็ปลากระพงแล้วแต่ร้านเขาจะมีปลาอะไรให้กินนะครับ
อืม แล้วถ้ามันจะออกเปรี้ยวหวานหอมขิงที่เขาใส่เข้าไปมันสดชื่นค่ะ
แล้วก็นี่เป็นเมนูเซอร์ไพรส์เจ้าของร้านนำเสนอนะครับเป็นหมึกหอมผัดกะเพราสามร้อยห้าสิบ บาทหมึกหอมสดๆจากทะเลนะครับผัดกะเพราง่ายๆแต่จะเผ็ดหน่อยนะหมึกเขาจะกรอบมากเนื้อดีแต่เผ็ดน่าดูเลยจานนี้
เนื้อปลาหมึกมันเด้งสู้ฟันมากส่วนกะเพราผัดมาได้แบบรสชาติกำลังดีจะออกหวานหน่อยหวานเค็มแล้วก็เผ็ดแล้วก็หอมกะเพรามากๆ
ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่คงจะเป็นร้านประจำของใครหลายๆคนนะครับร้านครัวปลาเถื่อนเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มมากันได้ที่เมืองแปดริ้วฉะเชิงเทรามีร้านอาหารมีที่เที่ยวนะครับวัดหลวงพ่อโสธรต้องห้ามพลาดเลยนะครับขับรถง่ายอากาศดีอาหารอร่อยนะครับพิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อุดหนุนเราอุดหนุนเกษตรกร
นี่